มาต่อนะครับเพื่อนๆก็คือถ้าเราไม่เบื่อกันไปก่อนนะครับ เรามาดูการติดตั้งเจโบครับเพื่อนๆนะ การติดตั้งเจโบของเรามีภาคสองนะครับก็คือมาตรวจเช็คนะครับว่าเป็นยังไง เราต้องการความสูงของเจโบอยู่ที่สี่เซนติเมตรเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหล็กกล่องของเราอ่ะอยู่ประมาณพอดีประมาณสักสี่เซนติเมตรนะครับ มันก็จะเสียบเวลาหลังจากเกาเนี่ยมันก็จะเสียบเข้านี่ได้ คราวนี้เวลาจะยกระดับตรงนี้วิธีการก็คือใช้ตัวประหลอดนะครับ ตัวประหลอดเนี่ยวิ่งจากตรงนี้มาตรงตำแหน่งนี้ทุกจุด นะครับพอเรารู้ว่าระดับเดียวกับตรงนี้แล้วนะครับเป็นระดับที่ห้าสิบเซนติเมตรจากพื้นดินนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการสูงอย่างนี้อีกสี่เซนติเมตรก็ไม่ได้ยากนะครับเมื่อเราจับประหลอดมาได้ระดับตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับเราก็ยกสูงขึ้นไปเลย สูงโดยการใช้อะไรครับใช้เหล็กนะครับใช้เหล็กเส้นเล็กๆนะครับเชื่อมต่อขึ้นไปให้มันยาวขึ้นนะครับทำเป็นฐานตั้งอันนี้ไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดนะครับตัดให้ได้ทุกจุดเลยอยู่ระดับเดียวกันโดยใช้ประหลอด จับระดับน้ำให้ได้นะครับรอบทิศ หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะตั้งฉากตั้งตรงนะครับตั้งตรงกับระดับพื้นดินทั้งหมดนะครับ ก็ตรวจเช็คอีกรอบนึงก็ได้ครับว่าสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองตรวจดูจากพื้นตรงนี้นะครับต้องมันต้องสูงประมาณสักห้าสิบสี่นะครับ นี่ฮะก็ประมาณใกล้เคียงแต่ว่าถ้ามันมีห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าก็อย่าไปกังวลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งตำแหน่งของน็อตของเราตรงนี้ก็สามารถที่จะ ปรับระดับได้นะครับเราจะคลายน็อตตรงนี้ออกขึ้นลงได้ปรับขึ้นลงได้เซนสองเซนได้นะครับมีค่า ให้ช่วยในเรื่องของ error ต่างๆทุกเสานะครับปรับได้หมดนะครับ พอปรับเดี๋ยวเราจะใช้กล้องปรับอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับตรงนี้ อ่าวิธีการวัดนะครับสมมติว่าตัวนี้เราทำระดับได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เช็คนะครับจากตรงนี้ไปถึงปลายนั้นนะให้ได้ ให้ได้ยี่สิบเมตรนะครับ จากตรงนี้ให้ได้ตรงนู้นปลายนู้นให้ได้ยี่สิบเมตรส่วนตรงนี้นะตอนแรกนะครับสำคัญมาก สำคัญมากเราก็ต้อง เช็คตรงนี้กับตรงนี้ให้ตรงกันนะครับเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ให้ตรงกันส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันครับเช็คตรงนี้ให้ตรงกัน ไอไอเสามุมเนี่ยครับซีเรียสนะครับต้องเช็คตรงกันหลังหลังจากนั้นน่ะไปทำเสาสุดท้ายนะครับ เช็คตรงนี้เหมือนกัน วิ่งเข้ามาจากด้านในนะครับวิ่งเข้ามาจากด้านในเนี่ยสามสิบเซนติเมตร ตำแหน่งนี้กับตรงนี้ต้องตรงกันเท่าเหมือนฝั่งนู้นนะครับไปดูฝั่งนู้นเมื่อเราทำได้ปั๊บสองข้างนะครับ เราก็ยิงเอ็นเลยครับเพื่อนเอาเอ็นตรงเนี้ยวิ่งไปนู่นเลย หลังจากนั้นก็จะง่ายแล้วครับไปทำตรงกลางเนี่ยแทบจะไม่ต้องเช็คตรงนี้เลยครับไม่ต้องเช็คตรงนี้แล้วนะครับ เราใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวไปต่ออีกครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ